นี่กินอาหารร้านนี้นะคะ ซัมโปเต
意味は、さんこのトレジャーのお店っていう。
อ๋อ ขุมสมบัติสามขุมสมบัตินะคะ はい行きましょうตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านราเมงนะคะ ราเมง ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะคะ
あなた辛いラーメンがいいですか？そうです。これ、
นี่เป็นราเมงเผ็ดนะ
担々麺。
โอ้ก็เลยว่าโตฟู
麻婆豆腐麺。
ข้าวผัดก็มีชาหังอาริมาสยอ
うん、うん。
แล้วว่าเรากินอันนี้อันนี้อันนี้นั่นนี่นั่นเด็ดか
うん。マー、サンラータンメン。おー。
これ辛い？美味しそうだね。
こっち味噌。
あ？
これは、味噌ラーメン。
มิโซะราเมง
チャーシュー麺。
เอาไหนดีคะเพื่อน เดี๋ยวขอเลือกแป๊บนึงอันนี้ก็จะเป็นราเมงแบบน้ำน้ำไม่เผ็ดนะคารากุไนไม่เผ็ดนะคะ หลายๆแบบแบบน้ำข้นนะน้ำข้นดูข้นๆแบบนี้นะอันเดอ
そんな私たちいっぱいあるから。
กวางตุ้งกวางตุ้งฮ่องเต้ราเมงนะ
うん。
ดูอันนี้ไม่เอานะเพราะว่าเรากินเบื่อจะกินอันนี้เซตข้าวผัดกับราเมง
うん。これ辛いラーメン、担々麺。
ตามตำเมงแล้วนี่โอ้โซดานะอะไรก็ได้
このレストランの名前はね、
อันนี้ข้าวผัด
うん、
これ
ほんのラーメン。
โชยุราเมงโชยุราเมง
うん。うん。
ข้าวผัดน่ากินมาก
チャーハンっていうのは日本語では。
จ้ะอันนี้ให้ให้เรากิน
あなたチャーハン食べたいでしょ。はい。私はラーメン食べます。
อันนี้ลุงจะรีบกินเพราะว่าลุงชอบกินร้อนๆนะคะคือเรายังไม่ได้ไงให้ชิมเยอะไม่เถอะ
うん。まず、ペッパ
อ๋ออ่า辛いです
ー。
はいありがとうございます
はい、どうも。はい、ありがとうございます。
はいありがとうございます
あ、山椒ね。はい、どうもありがとうございました。はい。
โอชิโซโอชิโซこれอะไรนะชื่อเลย
わかんない。名忘れた。
ชื่อไม่ได้นะเพื่อนอันนี้เนี่ยมาเถอะ
いいスープだ。
ลุงบอกอร่อยอ่าอ่าโอเคโอเคอร่อยนะโชยุราเมง
うん。
อืมต้องกลัวนะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวลุงช่วยกินนะ จะมี อืม
どうですか？辛いでしょう？
อะไรคล้ายๆราดหน้านะราดหน้า อืม มีน้ำแบบคล้ายๆราดหน้านะ อืม
どうですか、チャーハンは。
อร่อยอร่อยอันนี้เป็นซันโชะซันโชะ
うん。どんどんどん increase してる店ね。
อ่า เออเป็นร้านที่แบบว่า
うん。
มีสาขาเยอะก็คือมีชื่อเสียงใน ท้องถิ่นของเราอะนะคะ
うん。うん。
อืม
Every city に
อืม
いっこ、にこあるよ。
อืมทุก
どの city にも。
ทุกเอ่ออำเภออะนะทุกเมืองอะนะก็จะมีร้านอาหารนี้นะคะ
うん。どんどん増えてきました。
อร่อยดีใครมาแถวนี้ใคร เห็นร้านนี้ก็แวะเข้าไปชิมได้เลยมี ราเมงหลาย ๆ แบบนะคะก็
だからお客さんいっぱい来てるでしょ。
อืม มีลูกค้ารอเปิด ตอนเปิดร้านเนี่ยค่ะ
<laughs>